สวัสดีครับพบกับช่อง Anannatom Saelor อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาชมบรรยากาศที่บ้านย่าของผมให้ดูนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
ไม่ได้ เล่นกัน
จบแล้วนะครับกับ การเที่ยว ชม อากาศที่บ้านย่านะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่อง Anannatom Saelor ด้วยนะครับขณะนี้ผมลาไป ก่อนนะครับ สวัสดีครับ